สวัสดีค่ะ เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบเก้า กันแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการจัดการคอลัมน์ในแนวนอนเป็นแนวตั้งกันนะคะ ด้วยคำสั่ง Unpivot ค่ะ โอเค ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นที่ที่การ get data ก่อนค่ะ เลือกชนิดของไฟล์ค่ะ เลือกที่อยู่ไฟล์ค่ะ เลือกข้อมูลได้เลย เราได้สร้างข้อมูลเป็น table ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โหลดค่ะ Edit Query กันค่ะ จะเห็นได้ว่าข้อมูลของเราที่มีการเก็บบันทึกนะคะ ในวันที่ขาย อันนี้คือวันที่ขายตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบค่ะ รายการสินค้ามีการบันทึกเป็นแนวนอนนะคะ ก็คือปากกายางลบดินสอ เป็นรายการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้การวิเคราะห์ข้อมูลหรือว่าการสร้าง report ข้อมูล เราควรจะทำข้อมูลให้เป็นแนวตั้ง เพื่อเพื่อง่ายต่อการสร้าง report นะคะ ก่อนอื่นเราตรวจสอบประเภทของข้อมูลก่อนค่ะ วันที่เป็นเดทข้อมูลที่ไม่เป็นตัวเลขเราสามารถปรับเป็น text ได้เลยค่ะ โอเคเรียบร้อย ทีนี้วิธีการนะคะ เราจะใช้คำสั่ง Unpivot ค่ะ เราเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการจะปรับได้เลย กด Ctrl แล้วคลิกนะคะ คลิกขวาค่ะ นี่ค่ะ Unpivot Column เพียงเท่านี้นะคะ เราจะได้ข้อมูลที่เป็นลักษณะของแนวตั้งกันนะคะ รายการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ปากกายางลบดินสอไม้บรรทัด ทุกอย่างจะถูกตบเป็นแนวตั้งทั้งหมดค่ะ ลำดับรายการสินค้า ชื่อสินค้า Close and Apply ได้เลยค่ะดูตารางค่ะ เพียงเท่านี้เราจะได้ข้อมูลจากแนวนอนเป็นแนวตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถปรับรูปแบบวันที่ตรงนี้ได้ค่ะ รูปแบบวันที่เป็น โอเค ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ข้อมูลจากแนวนอนเป็นแนวตั้งด้วยคำสั่ง Unpivot ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ